คนจะงาม งามน้ำใจ ใช่ใบหน้า เน้นนะ งามน้ำใจนะ บางคนว่าไปเรื่อย ไม่ได้เบรกไม่ได้คิดหรอกครับ งามน้ำใจนะใช่ใบหน้า เอาไปพิจารณาดิเฮ้ยมันงามน้ำใจยังไงงามน้ำใจยังไง คิดก่อน คิดบางทีโอ้โหถ้ามีสมาธิจริงๆนะ คำคำนี้มันคิดได้ ไม่ใช่เป็นประโยคเป็นคำนะโอ้โหมันคิดได้เป็นหน้ากระดาษเลยงามน้ำใจนะ มันสารพัดเลย เอาจะเงางามแบบไหนอะ งามทางคำพูด งามทางการกระทำ งามทางจิตใจ ได้จิปาถะและแต่ปัญญาภาชนะของเรา ที่มี เขาถึงบอกว่าไม่ใช่ใบหน้านะที่งาม <laughs> บางคนหลงตัวเองอีก แหมเขาว่าไม่สวยปั๊บไปโกรธไปแค้น สวยจริงแต่ใจไม่งามมันจะงามจริงไหมล่ะ มันไม่อยากเข้าใกล้เลยนะไม่อยากคบหาสมาคม สุดท้ายแล้วเป็นสามีภรรยากูก็อยากเลิกอ่ะ นะครับสั้นๆง่ายๆฟังพินิจพิจารณาบางคนน่ะ ไม่ดูตัวเอง ดูแต่คนอื่นแล้วไปโทษเขา ว่าที่เขาไม่เอาเราเพราะ เขาไม่ดี ดูตัวเราฮะธรรมะต้องดูตัวเรา ต้องคิดว่าที่เขาไม่เอาเราเพราะเราไม่ดี และจะได้ข้อคิดสะกิดเตือนใจอีกแยะนะครับขอบพระคุณครับ